วันนี้จะมาพูดถึง บทตัดพยานหลักฐานโดยเด็ดขาดในคดีอาญา หนึ่งก็คือปวิอาญามาตราแปดสิบสี่วรรคท้ายคำให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมห้ามมิให้รับฟังโดยเด็ดขาดเป็นบทตัดพยานหลักฐานที่ค่อนข้างจะ เด็ดขาดและเคร่งครัดบทตัดพยานบทนี้ไม่มีผลย้อนหลังนี่คือบทตัดที่หนึ่งเราต้องไปจดจำส่วนถ้อยคำอื่นจะรับฟังได้หรือไม่ ก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามีการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง หรือมาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่งหรือยังนะครับถ้ามีการแจ้งสิทธิ์ถ้อยคำอื่นก็จะรับฟังได้นะครับนะ ถ้อยคำอื่นมีอะไรบ้างก็เช่นคำให้การซัดทอดคำให้การรับว่าอาวุธปืนของกลางนะครับอยู่ที่ใดซุกซ่อนที่ใดนะครับนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นถ้อยคำอื่นนะครับนะถ้อยคำอื่นจะรับฟังได้จะต้องมีการแจ้งสิทธิ์ตามปวิอาญามาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง หรือมาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่งแล้วแต่กรณีต้องจดจำไว้นะครับแต่ส่วนการรับฟังเนี่ยแม้ ผ่านมาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้ายก็คือถ้ามีการแจ้งสิทธิ์แต่ถ้าไอ้ถ้อยคำอื่นนะบันทึกเป็นเอกสารครับถ้าต่อมาในชั้นพิจารณาเนี่ยเอาเอกสารนั้นนะครับมาอ้างเป็นพยานต่อศาล ก็จะอยู่ในรูปของพยานบอกเล่าตามมาตรา สองสองหกทับสาม วรรคหนึ่งซึ่งการรับฟังพยานบอกเล่าหลักของมันกฎหมายก็จะห้ามไม่ให้รับฟังเว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นข้อยกเว้นก็จะเป็นไปตามมาตรา สองสองหก นะครับทับสามวรรคสองอนุหนึ่งอนุสองครับนะถึงแม้บางครั้งเนี่ยเข้าข้อยกเว้นอนุหนึ่งอนุสองแต่การรับฟังสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปพิจารณามาตรา สองสองเจ็ดทับหนึ่งเพราะ สองสองเจ็ดทับหนึ่ง วางหลักไว้ว่าในการวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานบอกเล่าเนี่ยศาลต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังศาลจะรับฟังโดยลำพังไม่ได้ต้องมีพยานประกอบอื่นมาประกอบด้วยนี่คือบทตัดบทที่หนึ่ง ส่วนบทตัดบทที่สองเนี่ยเป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่วรรคท้าย ประเด็นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการแจ้งสิทธิ์ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่เป็นกระบวนการในชั้นสอบสวนบังคับให้พนักงานสอบสวนต้องปฏิบัตินะจัดให้มีทนายความนะครับตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งในคดีความผิดที่มีอัตราโทษประหารชีวิตในคดีที่ผู้ต้องหาเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีในวันแจ้งข้อหานะครับตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งกฎหมายบังคับ ให้พนักงานสอบสวนนะครับจะต้องจัดทนายความให้ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าพนักงานสอบสวนไปฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งถามว่าการสอบสวนเสียไปไหมคำตอบการสอบสวนไม่เสียไปนะครับเพราะไม่ใช่คนท้องชอบร้องหา เงื่อนไขการสอบสวนจะเสียไปมีอยู่ห้าประการก็คือคนท้องชอบร้องหา คนก็คือมาตราฝ่าฝืนมาตราสองถึงมาตราหกท้องก็คือท้องที่ฝ่าฝืนมาตราสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คนท้องชอบชอบก็คือว่าบุคคลที่ทำการสั่งสำนวนเมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตราสิบแปดวรรคสาม สิบเก้าวรรคท้าย ยี่สิบวรรคหนึ่งร้องก็คือในคดีความผิดต่อส่วนตัวไม่ได้มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองครับห้าเนี่ยหาได้เลยไม่มีการแจ้งข้อหาตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่วรรคหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ ดังนั้นการฝ่าฝืนมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งการสอบสวนไม่เสียไปแต่มันจะมีผลเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานก็คือว่าถ้อยคำ ที่ผู้ต้องหาได้ให้ไว้ต่อพนักงานสอบสวนในกรณีที่มีการฝ่าฝืนมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง วรรคหนึ่งเมื่อกี้ก็จะรับฟังในการพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาไม่ได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามสามารถนำเอามารับฟังในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้ส่วนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสองก็จะเป็นเรื่องการสอบปากคำผู้ต้องหา บทบัญญัติของมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสองก็ให้นำบทบัญญัติของมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามทวิมาใช้บังคับโดยอนุโลมซึ่งในส่วนของมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามทวิก็จะเป็นเรื่องการสอบปากคำผู้เสียหายหรือสอบปากคำพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีครับนะตรงประเด็นเงื่อนไขต่างๆในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามทวิก็นำไปใช้บังคับกับสอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีด้วยครับนะซึ่งถ้าฝ่าฝืนถ้าว่าการสอบสวนเสียไปไหมการสอบสวนก็ไม่เสียไปนะครับนะแต่ถ้าคำต่างๆที่เกิดขึ้นจะรับฟังในการพิสูจน์ความผิดของผู้นั้นไม่ได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามสามารถนำมารับฟังในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ตัวนี้นะครับนะนี่คือบทตัดบทที่สอง ส่วนบทตัดบทที่สามก็จะเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องพนักงานสอบสวนห้ามกฎหมายห้ามนะ ห้ามไม่ให้พนักงานสอบสวนพูดให้คำมั่นสัญญาหลอกลวงขู่เข็นนะครับนะประทุษร้ายใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยเป็นการห้ามทำนะถ้าพนักงานสอบสวนฝ่าฝืนมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยถ้อยคำที่เกิดขึ้นก็จะรับฟังไม่ได้นะ แต่การรับฟังไม่ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าประกอบปวิอาญามาตราสองสองหกส่วนรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะมาอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งให้นะครับนะต่อไปก็คือ บทตัดบทที่สี่ก็คือมาตราสองสองหก สองสองหกเนี่ยเป็นบทตัดที่ สุดยอดมากคือพยานทุกชนิดไม่ว่าเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุก็ดีพยานเอกสารก็ดีนะถ้าเกิดจากการจูงใจมีคำมั่นสัญญาหลอกลวงขู่เข็ญหรือโดยไม่ชอบด้วยการอื่นก็จะเป็นบทตัดตามมาตราสองสองหกห้ามไม่ให้ศาลรับฟังเลยนะครับนะซึ่งในส่วนของมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับก็จะไปเข้าในมาตราสองสองหกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือบทตัดบทที่สี่ ส่วนบทตัดสุดท้ายก็จะเป็นไปตามมาตราสองสามสองห้ามโจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานซึ่งตัวนี้บทตัดพยานหลักฐานในคดีอาญาจะมีอยู่ห้าประการนะซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาบรรยายอีกชั้นหนึ่งนะครับโอเคครับ